สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเกาคุงและ Roblox Map DigimonMaster ซีรีส์สั้น อี พี ที่สี่ The New ครับ ทำไมถึงเป็น The New เพราะว่าเมื่อเย็นวันนี้ผมได้ไปย้อนดู episode ที่สี่ ซึ่งเป็นซีรีส์สั้นเนี่ย ผมแทบตกใจเลย ทำไม หนึ่ง คลิปถึงเป็นแบบนั้น สอง ทำไมถึงไม่มีใครบอกผมเลย แต่ไม่เป็นไร เราก็แค่มาทำใหม่ในฉบับที่น่าจะรู้เรื่องมากกว่า อี พี สี่ เนาะ โอเค อี พี นี้เราก็จะมาพูดเสริมในเรื่องของ mutation และการทำ สิบห้าทับสิบห้า แล้วก็เรื่องของ stack กับเศษดิจิมอนเนาะ โอเค การเพิ่มค่า stack และ mutation เนาะ เราก็จะไล่ตั้งแต่หัวข้อทำยังไงให้ดิจิมอนตีแรง ต้องไปเพิ่มค่า stack และ mutation ที่ไหน สาม นะครับ มี mutation แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม และ สี่ หา mutation ที่ไหน ห้า ค่า stack มีอะไรบ้างและใช้อะไรอัพ โอเค เราไปเริ่มที่อันแรกกัน ทำยังไงให้ดิจิมอนตีแรงนั้นมี สาม ปัจจัยหลักๆที่สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ย้ำว่าผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คือเพิ่มค่า stack ก็คือทางด้านซ้ายที่เป็นการคูมอน แล้วก็เพิ่มค่า mutation ก็คือด้านขวาที่เป็นเอ่อ เดมอนเนาะ แล้วก็เก็บเศษของดิจิมอน อันเนี้ยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนจะต้องเก็บเศษนะ เพื่อที่จะทั้งปลดล็อก แล้วก็เพิ่มค่า stack ต่างๆของเอ่อดิจิมอนเราด้วยเนาะ โอเค แล้วเราจะต้องไปเพิ่มค่า stack mutation ที่ไหน ก็คือที่นี่ครับ map field city หรือ file city นะครับ level แปดสิบเอ็ด เนาะ ซึ่งเห็นไหมจุดแดงๆ มันจะมีสองจุดก็คือจุดของเดมอน แล้วก็จุดของกันคูมอนนะครับทุกคน โอเค มี mutation แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มีครับที่เดมอน มันจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ เราไล่ไปตั้งแต่ส่วน G นะครับ ส่วน G คือ Reinforce Mutant คือแบบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบ E คือ Mutant ติดบวกหนึ่ง ไม่ติดลดลงมาหนึ่ง และก็ไม่ติด ไม่เอ่อไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย โอเคนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะ และอัน F นะครับ คือการผสม อันนี้คือสิ่งที่เราจะมาพูดกันในหน้านี้ ว่ามีเอ่อ mutation ที่เอาไปเพิ่มค่าของดิจิมอนเนี่ยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็อันนี้ครับ คือเอ่อ Reinforce Gene นะครับ เป็นการผสม mutation แบบใหม่นะครับ โอเค แล้วการผสมล่ะ ทำยังไง เนาะ เราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ คือส่วนของในกระเป๋า และส่วนของที่เราใช้ในหน้าของ stack เรียบร้อยแล้ว Reinforce Gene เนี่ยเราจะต้องผสมมันออกมาโดยใช้นะครับ Mutation Gene ที่อยู่ในกระเป๋าหรือ Inventory ของตัวเองเนี่ย เก้า ชิ้น นะครับ ย้ำว่าเนี่ยวงสีแดง Mutation Gene เก้า ชิ้น และ Mutation ที่เราใช้ไปแล้วก็คือในหน้าของโปรไฟล์ตัวละคร สาม ชิ้นนะครับ เอามารวมกันให้ได้ Reinforce Gene หรือ Reinforce Mutation ที่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง อันนะครับ นี่ตามข้างล่างที่ผมอธิบายไว้เลย การจะทำ สิบห้าทับสิบห้า จะต้องสะสม Mutation แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด เก้า ชิ้น อันนี้คือผมแนะนำนะครับ อ้างอิงจากคนในไลฟ์วันนี้เนาะ สะสม Mutation แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้า ชิ้น และหากดแบบธรรมดาอีก หก ชิ้น ก็คือเมื่อเราสะสม Mutation แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เก้า ชิ้นแล้วอะ เราก็ไปหาแบบธรรมดาก็คือแบบนี้ Mutation Gene ธรรมดา มา หก ชิ้น และกดมันไปก่อนถึงระดับ หก เลยนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ค่อยใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มไปอีก เก้า เราก็จะได้ สิบห้าทับสิบห้า ครับ อืม อันนี้คือการคำนวณของผมนะครับ ก็คือถ้าจะทำ mutation แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้า ชิ้นน่ะ เราจะต้องใช้ mutation ที่อยู่ในกระเป๋านะครับ แปดสิบเอ็ด ชิ้น ย้ำนะว่า แปดสิบเอ็ด และใช้ mutation ที่กดไปแล้วอีก ยี่สิบเจ็ด ซึ่ง ที่กดไปแล้วอ่ะ มันตันแค่ สิบห้า ทุกคนเห็นไหม มันไม่ได้ ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น ทุกคนจะต้องสะสมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ชิ้น แล้วค่อยทำทีเดียว หรือใครเก็บมาได้เอ่อสิบสาม ชิ้นนะครับ เราก็กดไป สาม ชิ้น เราจะเหลือ สิบ ชิ้นถูกไหม เราก็เอาอีก เก้า ชิ้นเนี่ย แล้วก็อีก สาม ชิ้นเรากดไปแล้ว เอาไปผสมก็ได้ ผสมทีเดียว หรือผสมทีละอัน แล้วแต่คุณครับ แต่ถ้าใครจะผสมทีเดียวให้สะสมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ชิ้น และทำตามที่ผมบอกคือกด สาม เก็บ เก้า ผสม กด สาม เก็บ เก้า ผสมตามนี้นะครับ โอเค หา mutation ที่ไหน mutation นั้นหาได้ สาม ที่นะครับ คือหาได้จาก World Boss เวล หกร้อยสี่สิบเอ็ด ที่มันเป็น Boss Event เวลาดิจิมอนตัวใหม่เข้ามา มันก็จะเอามาเป็นบอส อีเวนต์ อีเวนต์ให้หาเศษ ให้เก็บนู่นเก็บนี่เนาะ แล้วก็หาจากบอสทั่วไปตาม map แต่อันเนี้ย drop จริงไหม drop จริง แต่ drop ยากไหมโคตรยากเลยครับ โอเคเนาะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือหาได้จาก map Digital Resolution คือ map level สุดสุดท้ายเลยก็คือเวล หนึ่งหมื่น เนาะ ก็ ขึ้นอยู่กับคุณไหวสาม สามที่เนี้ยที่ผมแนะนำไป คุณไหวอันไหนคุณก็ทำอันนั้นครับ อืม และสุดท้ายนะครับ ค่า stat มีอะไรบ้างนะครับ ใช้อะไรอัพนะ ค่า stat นั้นมี สามส่วนให้อัพนะครับ สามแบบให้อัพ และมันตันที่ สองร้อย ซึ่งนะครับจะแบ่งเป็นอย่างนี้ Super Tiering หนึ่งแปดสามถึงสองร้อย Hard หนึ่งสี่สามถึงสองร้อย และธรรมดาก็คือ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เลย ซึ่งผมอยากแนะนำให้ทุกคนกดแบบซูเปอร์ดีกว่านะครับ หรือใครที่ไม่ค่อยมี Horror ให้กดอันกลาง ผมไม่แนะนำให้กดอันล่างเลยนะครับ เพราะเปลืองและเสี่ยงที่จะไม่ติดเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ up ขึ้น อืม และระดับธรรมดานะครับ ใช้ หนึ่งพัน Horror ระดับ Hard ใช้ หนึ่งหมื่น Horror และระดับ Super ใช้ หนึ่งแสน Horror นะครับ ซึ่ง Horror หาจากไหนได้บ้าง มี สอง วิธีในการหานะครับ หนึ่ง คือ พี วี พี สอง คือตีบอสทั่วไป แล้วมันก็จะ drop มาให้ และวิธีที่ได้เร็วที่สุดคือวิธี พี วี พี ครับ คือวิธี พี วี พี เนี่ยเป็นวิธีที่ได้ Horror เร็ว แต่เราก็ต้องเสี่ยงหน่อยนะทุกคน เสี่ยงที่เจอผู้เล่นโหดอย่างเงี้ย เราตีเขาเนี่ย เขาอาจจะไม่ตายนะ แต่แต่กลับกันนะ เราอาจจะตายแล้ว Horror เราจะถูกดูดออกไปอีก ถ้าเราตาย Horror เราก็ถูกดูดออกไป เฉพาะ พี วี พี นะ อืม เพราะฉะนั้นคิดให้ดี หรืออาจจะเตรียมกับเพื่อนก็ได้ ถ้ามีเพื่อนแบบโหดๆหน่อยก็ เอ้ย ขอเปิด พี วี พี หน่อย ขอให้ฉันตีแกหน่อยนะ เอา Horror มาอัพสักค่าหนึ่ง อย่างนี้ ก็แล้วแต่ตัวบุคคล เนาะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ แล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณมือใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และถ้าใครมีวิธีอัพค่า Stack Mutation หรือ Limit Break Digimon เพิ่มขึ้นไปอีก ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับช่องของเกาคุงหน่อยนะ ทุกคน ถ้าคลิปไหนมีปัญหาหรือดูไม่ได้ หรือคลิปเละเหมือนคลิป อี พี สี่ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เอ่อแชทมาทางเพจ Facebook ได้หรือ Discord ตรงมาเลยก็ได้นะครับ ช่วยกันหน่อยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย